สวัสดีครับ ผมน็อตพรานกครับ วันนี้ผมมีรถดีๆนำเสนอหนึ่งคันครับ Altis รถบ้านแท้ 100% นะครับคันนี้ ปี 45 ครับ รถสองมือญาติกันนะครับคันนี้ ผมรีวิวสีให้ดูรอบคันนะครับ นะฮะ ไฟหน้าแท้นะครับ ยังใสๆอยู่เลยนะฮะเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ รถสีสวยนะครับ นะฮะ ทะเบียนอย่างนี้รถบ้านอยู่แล้วนะฮะ ไม่ต้องมาถามนะฮะแท็กซี่หรือเปล่า นะฮะไฟหน้าข้างซ้ายนะครับนะฮะใสๆเลยนะฮะ สีสันโดยรวม ในสายตาผม 90 95% บวกๆเลยนะฮะคันนี้นะฮะมาพร้อมยางปี 21นะฮะ ดอกยังหนาๆเลยฮะพร้อมใช้งานเลยนะครับ นะฮะ ผมให้ดูนะฮะ ผมให้ดูภาษี สิ้นปีเลยนะครับ ตุลา66นะครับ นะฮะ คันนี้มีความพิเศษมา ได้มาพร้อมประกันชั้น2บวกนะฮะ ประกัน2บวกถึงสิ้นปีเหมือนกันนะครับ เนี่ยฮะ ผมให้ดูข้างหลังนะฮะ เป็นดิสเบรก4ล้อนะฮะเป็น 1.8 1.8 E นะฮะ คันนี้ 1.8 E ดิสเบรก4ล้อนะครับ ABS airbag นะครับคันนี้ เนี่ยฮะผมให้ดูข้างขวานะฮะ สีสันสวยนะฮะคันนี้สี เจ้าของใช้ในร่มจอดในร่มตลอดนะฮะแทบไร้รอยนะฮะคันนี้นะฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมให้ดูข้างในนะครับ นี่ฮะ นมคอนโซลบนแอร์แบ็ก ตรงนี้หนึ่งลูกตรงพวงมาลัยหนึ่งลูกนะฮะเหมือนเดิมนะฮะ เนี่ยฮะแอร์เป็นแอร์ออโต้นะฮะดิจิตอล เย็นเจี๊ยบนะครับ นะฮะแผงประตู สวยเลยนะฮะคันนี้แผงประตูเดิมโรงงานสวยๆเลยนะฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะประกันชั้น2 2บวกมีครบนะฮะ เนี่ยฮะคู่มงคู่มืออะไรครบหมดนะฮะ เนี่ยฮะ ผมไม่ดูข้างหลังนะครับ นะฮะเบาะข้างหลัง เนี่ยฮะผ้าปูพื้นสวยสะอาดนะฮะรถ เนี่ยฮะแผงประตูหลัง สะอาดรถขับดีมากนะครับคันนี้เนี่ยฮะมีม่านหลังด้วยนะฮะ ม่านหลังแล้วก็เท้าแขน เบาะหลังพับได้นะฮะ เบาะหลังพับได้ เนี่ยฮะเบาะหลังนี่พับลงมาได้นะฮะ เดี๋ยวผมติดเครื่องให้ดูนะครับ นี่ฮะ เข้ามาอยู่ในตัวรถนะฮะนี่ฮะ สาทีเดียวติดนะฮะ ติดมาไฟมีไฟอะไรโชว์ทั้งสิ้นนะฮะ นะฮะแอร์เป็นออโต้นะฮะ นะฮะวิทยุติดมีฟังนะฮะ นะฮะวิทยุ มีฟังนะฮะ แอร์เย็นเจี๊ยบเดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องนะครับกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะฮะ ผมให้ดูห้องเครื่องนะครับ นะฮะ ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะฮะเนี่ยฮะซอกเซิร์กเดิมๆเลยนะฮะ สวยนะครับรถไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำแน่นอนนะฮะ ผมให้ดูเบ้าโช้คนะฮะเนี่ยฮะ เนี่ยฮะคันหน้านะฮะเดิมๆนะฮะ รถเดิมๆนะติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดนะฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะเพจเพิด นะฮะ เนี่ยฮะเครื่องนิ่งๆเงียบๆอย่างนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมดึงให้ดูนะครับ นะฮะไม่ควันไม่ไอไม่เคกไม่อะไรทั้งสิ้นผมเร่งให้ดูด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะ เครื่องนิ่งๆเลยนะครับไม่ควัน ฮะ ขับขี่ดีมากนะฮะคันนี้ นะฮะ เดี๋ยวผมวนให้ดูอีกรอบนะฮะ คันนี้มาพร้อมประกันชั้น2บวกนะครับ ถึงสิ้นปีเลย ความพิเศษคันนี้ท่อแคสก็มีนะฮะ ท่อแคสอยู่ครบนะฮะรถเดินนิ่งเงียบนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูท้ายนะครับ นะฮะรถไม่เคยติดแก๊สนะครับนะฮะ ท้ายหลุมสวยๆเลยนะฮะยางอะไรแม่แรงอะไรครบนะฮะ กาวเดิมยาแนวโรงงานอยู่ครบหมดนะฮะ เนี่ยฮะ นะฮะ ทะเบียนก็สวยนะครับเนี่ยฮะ ดูรถทดลองขับ พรานนก 5 กทมนะฮะ ต่างจังหวัดมีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะครับเครดิตมีหน้าเฟซนะครับ นะฮะคุณได้รถดีไปใช้แน่นอนนะฮะ รถคันนี้ขับขี่ดีมากนะฮะผมการันตีให้นะฮะ นะฮะ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะ ช่วงลงช่วงล่างดีมากนะครับ นะฮะ ต่างจังหวัดมีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะครับคันนี้ผมขาย 109,000 ครับ 109,000 บาทครับแค่นั้นครับ ดีกว่าขับขี่มอเตอร์ไซค์ครับ นะฮะถูกกว่ามอเตอร์ไซค์บางยี่ห้ออีกนะครับ นะฮะ โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ